ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด สนามยิงปืนพระประแดงครับพระประแดงไม่ปิดนะ หรือเปล่า ไม่นะ ไม่ไม่ ได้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  ก็ต้องมาลงชื่อให้เรียบร้อยมีบัตรสมาชิกอย่างนี้เนี่ยโอเคแล้วก็ เอาเป้ามาครับ นานๆเราจะมาทีนึง โอเคครับอันนี้ก็ลอง ใส่ ไฟฉายกับ GLOCK สิบเก้า Gen สี่ดูสวยก็สวยนะ โอเคปืนเคลียร์แล้วนะครับเรียบร้อยกระสุนหมดแล้วตอนนี้ ผมให้ดูครับ เดี๋ยวมารีวิวปืนกันนะแป๊บนึง โอเคครับเรามาดู GLOCK สิบเก้า กันนะครับ GLOCK สิบเก้า รุ่นนี้จะเป็น GLOCK สิบเก้า Gen ห้า นะครับ เอ็ม โอ เอส ด้วยสมมติว่าสมมติว่าเป็น GLOCK สิบเก้า ธรรมดาแล้วกันเนาะเนี่ยแบบนี้ นะครับตอนที่ออกหลายๆคลิปไปก็มี serration หน้าหลังเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับมีคันค้างสไลด์สองข้าง สองข้างเนาะชัดเจนฮะแล้วก็ ตัว คลิปปืนตัวนี้ไม่มีร่องมือเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ undercut มาด้วยนะครับ เอ่ออีกตัวหนึ่งจะเป็น GLOCK สิบเก้า Gen สี่ เนาะของน้องพัดนี่นะครับ วันนี้มาซ้อมกันที่สนามพระประแดงนะครับ ต่างที่เราเห็นได้ชัดแน่ๆคือจะสังเกตว่าตัว Gen สี่ เนี่ย เอ่อไม่มี serration ด้านหน้าไม่มีเห็นไหมครับ ไม่มีเนาะ จะเขียนว่า GLOCK สิบเก้า ออสเตรียเลยนะฮะสิบเก้าคูณเก้าเนาะ ในขณะที่ Gen ห้า จะจะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ มิติตัวปืนนะครับ เท่ากันนะครับเท่ากันเลยนะฮะความความยาว ความกว้างอะไรต่างเทียบเท่าหมดเลยนะเนี่ย นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ศูนย์เปิด ศูนย์อะไรต่างก็เท่ากัน เท่าหมดเลยนะแล้วก็ตัวนี้ตัว Gen สี่เนี่ยจะเห็นสังเกตว่ามีตัว ร่องร่องนิ้วมือมา สำหรับคนที่อย่างผมอย่างผมจับพอดีนะจะมีเข้าร่องพอดีเลย แต่บางคนจับจะไม่เข้าร่องนะครับ ในขณะที่ตัว สิบเก้า Gen ห้า เนี่ย ไม่มีร่องมาแล้วเห็นไหมฮะ เรียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จับถือได้ นี่ครับ แต่อารมณ์ในการยิงหรือในการจับก็วันนี้ก็ เหมือนกันครับเหมือนกัน สิบเก้า Gen สี่ หรือ Gen ห้า เนี่ย การจับถือเนี่ยไม่ต่างกันเลยฮะ ไม่ต่างกันเลยเนาะเนี่ยดูด้านหลังใกล้เคียงกันเลยครับ นี่ฮะ แต่แต่ระยะไกลเขาบอกว่า มันดีขึ้นเนาะเดี๋ยวเราลองดูนะ ลองขึ้นดูครับเคลียร์ก่อนเนาะ เคลียร์เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ดู การบรรจุกระสุนเท่ากันนะสิบห้านัดเห็นไหมครับ แม็กใช้ร่วมกันได้นะสีส้มกับสีดำเนี่ยนี่ของ Gen ห้านี่ของ Gen สี่ ใช้แมกกาซีนร่วมกันได้นะครับ นี่ ต่างไม่ต่างครับดูรูปร่างหน้าตาเนาะเนี่ย ใช้งานได้เหมือนเหมือนกันเหมือน เหมือนกันทุกประการนะครับไม่แค่ต่างที่สีลิ้นนั่นเองนะครับ ดูระยะไกลนะครับของ Gen สี่ก่อนเนาะเพื่อความ อ่าหันไปหันทิศทางที่ปลอดภัยยิง จังหวะเหนี่ยวถึงวอเนี่ยมัน อืม ในขณะที่สิบเก้า Gen ห้า โอ้โห คนละเรื่องเลยถึงวอถึงวอเร็วมากครับ อืม ใช่เพราะฉะนั้นสิบเก้า Gen สี่อ่ะจะมีระยะ reset ที่ เห็นได้ชัดเลยเห็นไหมฮะ ก่อนจะลั่นเนาะในขณะที่สิบเก้า Gen ห้าจะจะตื้นกว่า อืม ก็ลองดูแล้วครับว่าอันนี้ ลองยิงดูแล้วว่า Gen ห้านี่ตัวไกลก็จะทำมา ปรับปรุงมาดีกว่านะครับตัวนี้นะครับ ส่วนในตัวอื่นก็จะจะไม่ต่างกันมากนะครับ อืม เดี๋ยวลองพัดพัด เดี๋ยวเราลองมา ถอดประกอบเล่นๆกัน อ่า โอเคอ่ะพัดพัดยืนอย่างนี้เลย อ่าอันดับแรกเนาะอ่ะถือปืนครับ เราทำมืออย่างนี้เลย ทำอย่างนี้ อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าแล้วก็ เลื่อน เลื่อนมาข้างหลังหน่อย เออแล้วก็ดึงดึงดึงสองข้างเนี่ยพร้อมกันนะ ปลดออกมา อ่าแล้วมาผลักผลักไปข้างหน้า โอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว แล้วก็ดึงออกมาเลย ตรงๆโอเคอ่ะปล่อยแล้วก็วาง วางนี่ไว้แล้วก็เอาไกด์หลอดออกมาก่อน ดึงมาเลย ดันดันดันมาข้างหน้าก่อนเออแล้วก็ปลดออกมา โอเคอ่ะวางวางไว้แล้วก็ เอาลำกล้องออกมาเออ ออกมาข้างนี้ นี่ก็ได้
อ๋อ
เอออ่ะวาง โอเคนะครับ เพื่อเพื่อความ เห็นป่ะเดี๋ยวให้ดูชิ้นส่วนภายในเนาะ อ่ะลองถอดของพี่ดู อืมก็ ไอ้ ดึงออกโอเค
อ๋อ
อ่า อ่าได้
อ๋อ
เอา ไกด์หลอดมาออกมาเอาลำกล้องออกมา โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเนาะ
อ๋อ อืม
ส่วนประกอบกันนะครับดู เริ่มจากตัว ผมว่าช่องอื่นก็ทำเยอะแล้วล่ะ ลำกล้องก่อน พัดว่าลำกล้องพอๆกันไหม
น่าจะพอๆกันนะครับ
อันนี้ Gen สี่ Gen ห้าเนาะ ลำกล้องก็หน้าตาใกล้เคียงกัน ความความหนาก็น่าจะโอเคอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวแม่สลับผิด จะมีตัวเลขอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ถูกป่ะอ่า
ใช่ครับ
guide rod เนี่ย แทบจะเหมือนกันเลย guide rod นะครับ ส่วนที่ต่างก็คือตัว ตัว สไลด์เนาะ นี่มี serration ด้าอันนี้ไม่มีถูกป่ะ โอเคแล้วก็ตัวนี้
ใช่
มี ตัวด้านในก็ไม่ต่างกันมากเนาะเนี่ย อืม ก็อาจจะมีปรับปรุงมาบ้างครับเล็กน้อยครับดำๆนี่คือคราบเขม่านะเมื่อกี้ แต่ว่าก็ไม่ โอเคอ่ะอันนี้เราลองมาประกอบกันนะครับ เดี๋ยวให้ภาพประกอบทั้งสองทั้งสองตัว อันดับแรกก็หยิบลำกล้องหยิบนี้มาก่อน หงายเออโอเค เอา ไอเนี้ย เข้ามาหงายครับหงายแบบนั้นเลยนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ถูกไหมครับ
ใส่ไปเลยอ่าวางไว้ guide rod ใส่ข้างหน้าก่อนครับมันจะพอดีเลยเนี่ยมันจะพอดีเห็นไหม อ่าแล้วก็เอาใส่เออนั่นแหละ คราวนี้ก็หยิบ ของปืนขึ้นมา ทำมือ นี้ โอเคครับเขาเห็นเห็นร่องนี้ไหมฮะเห็นร่องนี้ไหมเอาไปใส่ตรงนี้ให้ได้
ครับผม อ๋อ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆเออค่อยๆค่อยๆเลื่อนค่อยๆค่อยๆเลื่อนเข้ามาครับ โอเคแล้วดึงถอยหลังนิดนึง อ่าขึ้นขึ้นขึ้นสไลด์ ด้านไกล โอเค
อ๋อ
อ่าอ่าลองลองประกอบเจนห้าดูครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มันมันมันง่าย
มันเหมือนกันครับ
ใส่ง่ายง่ายกว่าถอดอีกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลองถอยอีกรอบนึงไม่เป็นไรครับ อาจจะลองร่างกายดูก็ได้ถ้าเกิดเอ่อแรกๆไม่ได้ลองร่างกายดู มันก็จะง่ายกว่า ดูร่องดูร่องดูร่อง อ่านั่นแหละครับ สไลด์ อ่าโอเค อ่าครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองเราลองจะเอาสรุปแล้วไม่มีอะไรต่างมากเนาะ Gen สี่ Gen ห้าคนที่มี Gen สี่ก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ Gen ห้าก็ต่างเล็กน้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวจะให้น้องพัดอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความชัวร์นะฮะเราเจอนานๆเจอทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาถอดกันดูอีกรอบหนึ่งครับเพื่อความชัวร์ อันดับแรกปลดปลด ปลด magazine ก่อน เคลียร์ปืนครับ ลั่นไกหนึ่งครั้งอ่า ลองดูครับ สมมติสมมติว่าเราต้องถอดอ่ะอยู่คนเดียว <laughs> ทำไงโอเคอย่างเงี้ยนะครับถูกต้อง อ่าอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ครับร่างกายก็ได้โอเค แล้วก็ถอด ถอดอะไรออกมาครับถอดอะไรก่อนไกด์หลอด เผื่อเราอยากล้างปืนเองไง
อ๋อครับ
หรือปืนขัดข้องหรืออะไรเงี้ยที่ต้องเอาออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาออกมาได้เลยเห็นไหมครับ อ่านี่ Gen สี่เนาะ Gen สี่เนี่ย
ครับผม
อ่าต่อไป Gen ห้าครับผม อืม อ่าโอเคต้องเอา magazine ออกก่อนเนาะ อ่า ร่างกายปลอดภัยครับ ทำเหมือนกันเลยครับ Gen สี่ Gen ห้าหรือก๊อก ก๊อก ทั้งหมดอะทำคล้ายๆกันหมดเลย อ่าร่างกายก็ได้ครับโอเค แบบนี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ไกด์หลอดออกมา ผมผมก็ไม่เก่งนะ <laughs> แต่ว่า ทำบ่อยแค่นั้นเอง เออนี่ครับเรียบร้อยนะฮะการถอดประกอบปืนเบื้องต้น ทั้ง Gen สี่ Gen ห้าเห็นไหมครับก็จะเหมือนกันนะฮะ อารมณ์อารมณ์อารมณ์ใกล้เคียงกันเห็นไหมครับไม่มีอะไรต่างเลย ยังสามารถใช้อุปกรณ์ร่วมกันได้ครับเพราะฉะนั้นใครมี Gen สี่หรือ Gen ห้าเนี่ย ก็ ไม่ต้องข้ามก็ได้ครับใช้ Gen สี่ไปก็ได้เนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนผมก็มี Gen สี่ตัวนี้อยู่นะครับ นะครับ Gen ห้า แบบนี้เลยฮะดูอุปกรณ์ ไม่มีอะไรต่างเลยเห็นไหมฮะ อืม เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ความเหมือนที่แตกต่าง Gen สี่บวก Gen ห้า โอเคครับเดี๋ยวลองให้ลองพับอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ ประกอบแล้วครับประกอบ อืม นี่ก็ประกอบตัว Gen สี่ก่อนเนาะถูกป่ะ
ครับผม
โอเคครับอ่า ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงครับเอาให้ เข้าแบบระยะนิดนึงนะให้เข้าร่องนะครับ โอเคแล้ว โอเคครับ อ่าครับ ขอบของพี่ด้วย
คือ
อืม อ่าถ้าถ้ามันไม่เข้าแสดงว่ามันอาจจะติดนู่นติดนี่ก็ค่อยๆขยับขยับครับ เห็นไหมครับ อ่าเรียบร้อยครับ ยากไหมครับ
โอ้ง่ายครับ
ง่ายเนาะพอ
พอพอได้ได้ลองทำแล้วง่าย
โอเคพอลองทำได้ง่ายนะก็นี่นะครับเป็น GLOCK Gen สี่ Gen ห้าเนาะบอกแล้วมันไม่ต่างกันเนี่ยทุกอย่างใช้ร่วมกันได้เกือบทั้งหมดเนาะ magazine ก็ใช้งานร่วมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นใครมี Gen สี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยน ใช้ Gen สี่ไปนะครับ ใครจะซื้อใหม่ก็เป็น Gen ห้าไปง่ายกว่านะครับ เนี่ย ก็วันนี้ก็ เรียบร้อยครับนี่ ตัวนี้ก็ได้เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ GLOCK Gen สี่ vs Gen ห้าเนี่ยยิงดีทั้งคู่นะครับ แต่ระยะไกลของ Gen ห้าจะดีกว่านิดนึงนั่นเอง เนาะมันสั้นสั้นกว่าหน่อยเนาะถูกป่ะ มันโอเคกว่าเลยอะเทียบเทียบเห็นกับแบบ Gen สี่นี่จะลากยาวกว่านิดเดียวเห็นไหมฮะ Gen ห้าก็ นี่ Gen ห้าก็สั้นหน่อยหนึ่งครับแต่ว่ายิงดีทั้งคู่นะครับถ้าเรา ฝึกฝนแล้วคุ้น คุ้นชินมันอะเนาะ โอเคขอบคุณน้องพัฒน์นะครับที่เอาปืนมาให้ดูนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเอาปืนไปล้างที่นู่นนะครับเนี่ย ต้องเอาปืนไปล้างก่อนวันนี้ครับเมื่อยิงแล้วเนาะ โอเคครับ ล้างปืนดีกว่าครับ <coughs> โทษ ลูกถั่วแดงลูกถั่วดำควรจะล้างเนาะลูกซ้อมเนาะ ใช่พี่ อ่า นี่ครับล้างปืนเพื่อความสะอาด สะอาดสะอ้านเนาะนี่ เหมือนเดิมครับที่ สนามยิงปืนพระประแดงใช่ไหมพี่
ครับผม สมาคม
สมาคมนะสมาคมนะ
สมาคมพระประแดง
ครับ นี่ก๊อกสิบเก้ายังไม่เคยยิงเลยพี่ <laughs> ได้มาเนี่ยปืนใหม่เลยอะ
ใส่ red dot ได้นะ
ได้ได้เนี่ยผมชอบอย่างนี้แหละ ฮะ ฮัดล้างไม่ไม่เรายิงยิงลูกเดียวเหรอ
ยิงไปแค่ที่เดียวครับ
ทีเดียว
ลูกซ้อมเขม่ามันเยอะ มันแรง recoil มันมันไม่เนี่ยไม่เหมือนลูกจริง
อ๋อครับ